บ้านป้าทุนดีถึงมีนกร้องทุกชนิดเลยค่ะ มีทั้งนกเขานกเรานะคะ นกกระจอก นกเอี้ยง นกพิราบ มีทุกนกเลยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้เขายังเป็นสีเขียว แสดงว่ายังอ่อนอยู่ เนี่ยค่ะ
ป้าทุนด
ไม่เกิน 2 วันเขา
ีแกมีเรื่องเล่า
แล้วก็ยังมีมะแว้งเครือนะคะ
เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่ากันไป
ซึ่งป้าทุนดีเนี่ยปลูกไว้ด้วยความเชื่อว่า
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
คนที่กินสม่ำเสมอจะป้องกันและบรรเทาโรคเบาหวาน
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
แต่ป้ากินไม่ทันนกหรอกค่ะ
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
นกมาเร็วกว่าช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูฝนนะคะตำลึงก็เลยไม่งามอ่ะไม่งั้นป้าก็จะมาเด็ด
แกมักจะเพ้อ มาเล่ากันไป
ไปต้ม
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์
ตำลึง นะคะ แล้วก็ทำอาหารอื่นๆ
ให้แก
ผัดตำลึงอะไรอย่างเนี้ย
สักหน่อยเป็นไร
แต่ไม่ได้ทานบ่อยหรอกค่ะ